อิมินา สักการะนัง ตังพุทธังอภิปูชยา มังอิมินา สักการะนัง ตังธัมมังอภิปูชยา มังอิมินา สักการะนัง ตังสังฆังอภิปูชยา มัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ต่อไปกล่าวคำถวายทานนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ วัสสิกะสาติกานิจา ทีปะทูปะ สะปริวรานิ สีลวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สีลวันโต อิมานิ ภัตตานิ วัสสิกะสาติกานิจา ทีปะทูปะ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร ผ้าอาบน้ำฝน ธูปเทียนพรรษา และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ขอท่านผู้เจริญจงรับ ท่านรับแล้ว เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลและนานเทอญ
เอาเตรียมตัวรับพร จะได้อนุโมทนา เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีนะบุญได้แล้วความดีได้แล้วความสุขใจได้แล้ว แล้วความเอิบอิ่มใจได้พร้อม นะต่อแต่นี้ นะเป็นข้อคติ ประจำวันเพื่อเติมปัญญาอย่าให้เป็นบุญให้เป็นกุศล ให้เป็นคุณงามความดี นะให้เป็นสติเป็นปัญญา นะถ้าครบนะทั้งสามส่วน นะสามก้อนเส้าแห่งพระธรรม ในใจเราท่านก็จะฉ่ำชุ่มตั้งมั่นนะได้ดีนะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิ่งที่ไพเราะนะเป็นเสียงใสๆออกมาจากใจของบุคคลผู้ฝักใฝ่ การบุญการกุศลนะเป็นคุณงามความดีเป็นบารมีธรรมนะเป็นส่วนที่ นะกึกก้องออกมาจากหัวใจว่าเราทุกคนจะต้องนะ ผนึกพลัง ที่มีอยู่ทั้งหมดนะเพื่อที่จะทำ สิ่งที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ ท่านประโยชน์ถึงที่สุดประโยชน์สามชื่อว่า เป็นการบำเพ็ญนะบารมีก็เป็นคุณงามนะเป็นคุณของความงามเป็นคุณของความดี เป็นอานิสงส์ของความงามเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเป็นอานิสงส์ของนะความดีงามนะที่เกิดขึ้นจากใจจากนั้นคำว่าคุณงามความดีต้องแปลให้ถูกนะไม่ใช่ว่าคุณงามความดีต้องถูกใจเราไม่ใช่นะคุณงามความดีคุณของความงามหนึ่งงามเบื้องต้นด้วยทานศีล สองงามท่ามกลางด้วยจิตใจสะอาดหมดจดตั้งมั่น สาม งามถึงที่สุดก็คืองามด้วย นะ การรู้คุ้มครองตนรักษาตนมีปัญญารู้รักษาตน ถ้าพูดนะออกไปทางโลกหน่อยก็ว่าเอาตัวรอดนะเพื่อพูดมาทางธรรมะหน่อยนะก็พูดว่าคุ้มครองตนได้ดีขัดเกลาตนได้ดีนะรักษาตนได้ดีก็เป็นคำคำเดียวกันนะแต่เข้มข้นแตกต่างกันนะกาแฟหนึ่งช้อนความเข้มข้นเท่านี้กาแฟ 2-3 ช้อนความเข้มข้นก็มากขึ้นแต่ก็ยังคงไว้ในคำว่ากาแฟอยู่ นะคุณงามความดีไม่ว่าระดับใดก็ตามระดับใจระดับเขาระดับเราระดับโลกระดับธรรมะ ก็ตามนะย่อมเป็นอันเดียวกันนะเพียงแต่เข้มข้นแตกต่างกันนะนี่คือ คุณงามความดี นะส่วนสติปัญญานะใครให้ใครไม่ได้ นะพระพุทธเจ้านะจับยัดเอาสมองที่แจ่มๆนะให้เราก้อนนะซ้ายก้อนขวานะก้อนหน้าก้อนล่างไม่ได้เด้นะเราต้องผนึก พลังสมอง นะคือพลังปัญญาเนี่ยนะด้วยตัวของเราเองนะพระบรมศาสดาเป็นพระศาสดานะในโลกทั้งสามก็ตามแต่พระองค์ไม่สามารถที่จะเอาปัญญานะไม่สามารถที่จะใช้พระพุทธานุภาพนี่เอาปัญญามาจับยัดเข้ามานะในสมองของเราเอาปัญญาจับยัดเข้ามาในใจของเรานะไม่ได้นะ เราต้องทำเองนะเรื่องของปัญญาเหมือนกับการ นะกินข้าวนะกินแทนฉันหน่อยกินให้ฉันด้วยนะกินไม่ได้หรอกนะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะอิ่มถ้าเราไม่กลืนไม่กิน นะดื่มน้ำ นะอาหารข้าวหวานนะด้วยตัวเองนั่นนะเรื่องบางเรื่อง ทำแทนไม่ได้คนอื่นให้เราไม่ได้ อาคตโรตถาคโตเราตถาคตเป็นแต่ผู้พร่ำบอกเราตถาคตเป็นแต่ผู้พร่ำสอนเราตถาคตเป็นแต่ผู้ชี้ บอกให้เท่านั้นนะส่วนจะเติมจะแต่งจะเพิ่ม นะจะขลัดจะเกลาจะทำพร่องให้เต็มเปี่ยมนะจะทำนะปัญญาให้นะดีงามและใสผ่องอยู่ในใจก็เรื่องเรานะเรื่องของเราเราต้องรักนะสติรู้ตัวปัญญารู้คิดจิตใจรู้ผ่องใส นะเท่านี้เราก็นะจะรักษาตัวเองนะได้ทั้งสามส่วนอันเป็นก้อนเส้า นะสำหรับตั้งชีวิตของเราลงไปหนึ่ง เป็นบุญเป็นกุศลสองเป็นคุณงามความดีนะสามเป็นสติปัญญานะธรรมะสามส่วนเป็นสามก้อนเส้าใหญ่นะคนสมัยใหม่ไม่รู้ว่าก้อนเส้ามันคืออะไรนะคนโบราณนะคงจะเข้าใจนะคำว่าก้อนเส้าก็เอาก้อนหินสามก้อนมาวางนะวางคนละทิศนะเสร็จแล้วก็ให้มันสูงเสมอกัน แล้วก็สุมไฟเข้า เอาฟืนเข้าด้านที่เหลือสามด้าน แล้วก็สุมเอาหม้อข้าวหม้อแกงตั้งบนก้อนหินนั่นนะเขาเรียกก้อนเส้านะก็คือเปรียบเทียบว่าธรรมะสามส่วนนะต้องคู่กับกายวาจาใจ ของเรานะเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราจะรักษาได้ นะถ้าเอากายตั้งลงไป นะกายก็ยืนตัวอยู่บนนะความเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเป็นสติปัญญานะเอาใจตั้งลงไปใจก็จะเป็นไปเพื่อบุญกุศล คุณงามความดีและสติปัญญาเอาชีวิตของเราที่เหลืออยู่นะตั้งลงไปนะชีวิตเราก็จะเปี่ยมไปด้วยบุญกุศลคุณงามความดีและสติปัญญานะไม่มีโอกาสที่จะคว่ำ นะถ้าใช้นะสองก้อนคำเรียกก็ไม่เรียกว่าก้อนเส้านะก้อนเส้าก็สุมเส้านั่นแหละ นะภาษาอีสานเนี่ยสุมเส้า นะก็มาจากคำคำนี้นะสองก้อนไม่ใช่สุมนะต้องสามนะสามก้อนเนี่ยเป็นสุมเส้า ตั้งหม้อกับหม้อแกงนะตั้งหม้อน้ำต้มให้เดือดได้นะทำกับทำแกงสำเร็จเป็นอาหารได้ไม่คว่ำ นะนี่เปรียบเทียบว่าชีวิตเรานะมันคว่ำได้ง่าย นะเมื่อมันคว่ำลงแล้วเนี่ยนะกับแกงก็กระจัดกระจายนะเทราดไปบนพื้นนะเสียประโยชน์เสียหาย นั้นในโลกนี้อะไรก็ตามนะถ้ามัน นะมีหลักยึดโยงกันอยู่ก็จะอยู่ได้อย่างดีงามนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะก็ยึดโยงกันนะได้อย่างดีงามนะก็เป็นสามเส้า นะของชาติสามเส้าของนะความเป็นชนชาตินะก็มีธรรมชาติมีวัฒนธรรมมีธรรมะทางศาสนา นะก็ตั้งลงไปก็เป็นเสาสามเส้าธรรมะ นะคือส่วนหนึ่งคือธรรมชาติคือมนุษย์ นะโลกนะภูเขาเหล่ากา การเป็นการอยู่การเศรษฐกิจการสังคมการพาณิชย์การ ทุกอย่างอันนั้นเป็นธรรมชาตินะแต่ธรรมชาตินั้นต้องมีธรรมะนะคอยประคับประคองเมื่อมีธรรมะ เราจะต้องมีวัฒนธรรมนะวัฒนธรรมก็คือสิ่งที่คนทำขึ้นมาสิ่งที่คนสร้างขึ้นมานะตามขนบธรรมเนียมประเพณีตามความเชื่อนะแล้วก็ตามการรวมกลุ่มกันนะไม่ว่ารวมกลุ่มเพื่อกิจกรรมอะไรก็ตามก็เป็นวัฒนธรรมของกลุ่มนะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำเพื่อความเจริญความผาสุกความร่มเย็นความกลมกล่อมความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความคลุกคลิก นะอยู่ในรสชาติของการเป็นหมู่เป็นเพื่อนเป็นหมู่เป็นคณะนะนั่นเรียกว่าวัฒนธรรมอันนั้นธรรมสามอย่างก็เป็นนะก้อนเส้าแห่งธรรมอันนั้นชนชาติทุกๆชนชาติจะต้องมีนะธรรมะธรรมชาติและวัฒนธรรมนะชนชาติเราพิเศษ นะกว่าชนชาติอื่นนะที่เรามีพระราชามหากษัตริย์นะมีวัฒนธรรม มีนะศาสนา นะแล้วก็มีความเป็นชนชาตินะที่เป็นปึกแผ่นนะมาโดยลำดับมาโดยลำดับนะก็จะงอนแง่นคลอนแคลนนะอยู่บ้างตามยุคตามสมัยนะก็จะนะเป็นเรื่องตีรวนอยู่บ้างนะตามกาลตามเวลานะไม่ว่าจะเป็นนะชนชาติไม่ว่าจะเป็นศาสนานะศาสนาก็บางคราวก็สวยงาม นะงดงามเป็นปึกเป็นแผ่นนะดีชอบตรงถูกต้องนะบางช่วงบางยุคบางคราวก็เป็นไปตามนะกิริยาของมนุษย์เน่าเหม็นนะด้วยนะกิเลสราคะตัณหานะอวิชชาก็เป็นไปตามนี้ นะเหมือนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่นะสวดเซหน่อยนะเป็นช่วงที่เน่าๆเหม็นๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะเรารู้ว่านั่นเป็นของเน่านั่นเป็นของเหม็น นะก็อย่าไปแตะต้อง อย่าไปเกี่ยวข้องนะให้ยกเรื่องเรานั้นเป็นครูนะยกนะการข่าวคราวนะรายวันนะเป็นครูว่าอ๋อธรรมดามนุษย์นะถ้าเราวางใจว่าอ๋อธรรมดามนุษย์ นะทั่วไปนะเราก็สบายใจอ๋อธรรมดามนุษย์ขี้เหม็นนะเราก็ยิ่งสบายใจใหญ่เลย นะแล้วเราโอ้ยทำไมนะ สู้อุตสาหะนะบวชมาตั้งหลายปีอยู่มาได้ยศถามดาศักดิ์ทำไมทำอย่างนี้ เราหมองนะ เป็นอกุศลวนกลับมาตอม นะโอ้หลวงปู่มั่นท่านว่าก็คือมันเป็นอกุศลมันเป็นบาปของคนอื่นนะเรายังจะเอาบาปของคนอื่นเอานรกของคนอื่นเอาความชั่วต่ำทรามของคนอื่นนะมาพูดสนุกปากมาพูดสนุกนะน้ำลายไม่ได้ นะไม่ต้องไปใส่ใจมัน นะยกขึ้นว่าอ๋อเป็นครูนะเป็นครูดีก็มนุษย์นี่แหละ ไม่ดีก็มนุษย์นี่แหละ ดีไม่ทั่วชั่วไม่หมดก็อย่างเรานี่แหละนะเราก็มีโอกาสทำความดีเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนดีอ่ะนะถ้าเรามีโอกาสทำความชั่วเราก็ทำชั่วสุดๆเหมือนกันนะเราก็ต้องวางความเป็นกลางนะวางความเป็นมัชฌิมานะให้เร็วให้ไวนะแล้วเราจะไม่เป็นอารมณ์กับโลกนะมีหลายคนนะเขาบ่นกันช่วงนี้ นะวันก่อนนะไปที่ประชุม คุณธรรมจังหวัดนะครับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมนะไปก็นะคุยกันไปคุยกันมานะเราก็เป็นพระรูปเดียวนะเราก็ออกปากเลยว่านะวันนี้นะงดเหน็บแนมพระ ในพระพุทธศาสนา นะแต่อนุญาตให้เหน็บแนมนะคนที่เป็นแค่นักบวชบวชเข้ามาในพุทธศาสนาได้นะแต่คนที่เป็นพระงดการเหน็บแนม นะเขาก็เลยพูดน้อยหน่อยนะเขาก็เลยพูดน้อยหน่อยเพราะว่านะเขาคงมองยังคงมองเราเป็นพระอยู่นะก็เลยไม่กล้าเหน็บแนมแต่เขาก็กล้าเหน็บแนมนักบวชที่นะอิเละเคขาอยู่บ้างก็เป็นธรรมดาอารมณ์ของคนชาวพุทธอารมณ์รักกรุณาหวังดีต่อพระพุทธศาสนานะความทุ่มเทนะสภาววัตถุนะทุกวัดทุกอารามไม่ว่าจะเป็นวัดเล็กๆไม่ว่าจะเป็นวัดใหญ่โตไม่ว่าจะเป็นวัดหลวงวัดราษฎรวัดบ้านๆก็ตามนะล้วนแล้วแต่อยู่ได้ด้วยศรัทธา นะของพี่น้องประชาชน นะอยู่ได้ด้วยกำลังทรัพย์กำลังเงินกำลังการอุปถัมภ์ค้ำชูของนะศรัทธาสาธุชนญาติโยมเขาจะไม่ให้ก็ได้นะเขาจะไม่ทำบุญก็ได้เขาจะไม่บำรุงวัดก็ได้เป็นสิทธิของเขานะเป็นเงินของเขาเป็นทรัพย์ของเขาแต่เพราะเขาเห็นนะความทุกข์ร้อนของบรรดานักบวชทั้งหลายนะที่บวชเข้ามานะความทุกข์ร้อนของลูกชาวบ้านบ้านนะบวชเข้ามาก็ทนไม่ได้นะใจกรุณาใจอาทรก็เอาทำบุญหน่อยนะ บริจาคหน่อยนะสร้างอันนั้นสร้างอันนี้หน่อยก็รวมกลุ่มรวมหมู่รวมคณะสละทรัพย์ที่มี นะในบ้านในเรือนนะ ก็เอามาทำบุญนะฉะนั้นวัดทุกวัดนะอยู่ได้ด้วยกำลังศรัทธา ของพี่น้องประชาชนนะงบราชการงบกลางของแผ่นดินงบรายปีนะก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะแต่ไม่ทั้งหมด นะเพราะนะการเป็นการอยู่ประจำวันการจับจ่ายใช้สอยประจำวันความสิ้นไปความหมดไปความเปลืองไป นะในการเป็นการอยู่นะประจำวันเนี่ยนะก็ต้องได้จากศรัทธาสาธุชนญาติโยม นะพระมาบวชไม่มีอะไร นะมีแต่ร่างกายนะมีแต่ตัวนะมาแล้วก็เปลื้องเครื่องนุ่งเครื่องห่มแบบชาวบ้านบ้านแบบชาวบ้านทิ้งแล้วก็มาอาศัยผ้าจาก พี่น้องประชาชน อาศัยอาหารจากทุกครัวเรือนอาศัย นะการเป็นการอยู่การหลับการนอนนะแม้กระทั่งน้ำขวดหนึ่งเนี่ยนะคนบวชเนี่ยยังไม่ถือว่านะก็ต้องมีคนไม่บวชนั่นแหละถือว่าเห็นไหมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ให้ชนชาวบ้านเขากล่าวถึงพระเวลาได้ข่าวพระไม่ดีไม่งามอดใจไม่ได้หรอก นะมันทนไม่ได้เพราะเขาสละเพราะเขาหวังดีหวังสุขหวังเจริญหวังความ นะสถิตสถาพรของพระพุทธศาสนาของ พระพุทธธรรมนะเขาอยากได้นักบวชที่ดีอยากได้พระภิกษุสามเณร ที่งามนะอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่เราควรคิดเล่นๆนะคิดเล่นๆว่าเอาเถอะนะบางทีบางครั้งเนี่ยนะศรัทธาญาติโยม นะก็อกหักเพราะพฤติกรรมของพระเหมือนกันนะแต่บางครั้งบางคราวญาติโยมก็ชุ่มฉ่ำเอิบอิ่มนะใจเป็นดอกไม้เบ่งบานนะก็เพราะพฤติกรรมของพระสงฆ์ที่ดีที่งามเช่นเดียวกันนะนั่นก็เราก็เลือกเอานะเลือกที่จะเป็นดอกไม้บานในหัวใจเราหรือเลือกที่จะเป็นดอกไม้ที่เหี่ยวเฉานะในใจของเราเมื่อรับรู้ข่าวคราวนะเร่งใจของท่าน เรื่องของคนอ๋อเรื่องของคนมาบวชนะอ๋อเรื่องธรรมดาดีไม่ชั่วชั่วไม่หมดนะใจเราก็แช่มฉ่ำนะชื้นขึ้นมาได้บ้างนะถ้าเห็นแต่ลบลบลบอกุศลอกุศลนะพระพุทธเจ้าทำลายใจ นะแม้แต่กระทั่งว่าเห็นเป็นบวกบวกเป็นบุญบุญก็ระวังหน่อยอย่าไปติดนะเห็นเป็นความดีระวังหน่อยอย่าไปติดความดีอย่าไปติดบุญอย่าไปติดนะความรู้สึกเป็นบวกนะมัน นะบางทีบางคราวนะวันนี้เป็นบวกวันหลังเป็นลบก็มีนะก็ ใคร่ครวญตรึกตรองนะรวมแล้วก็ขอให้นะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเป็นสติเป็นปัญญา อนุโมทนานะก็คณะศรัทธาสาธุนะที่น้อมถวายภัตตาหารหวานข้าวนะคณะศิษยานุศิษย์ในกลุ่มบุญพระทรงธรรมแต่ซึ่งกำลังสร้างนะพระพุทธรูปปางปฐมเทศนานะปางประธานพระธรรมเทศนา นะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะรัชกาลปัจจุบัน นะในวันที่ 28 นะที่จะถึงนี้นะพระนะจะมาถึงวัดนะเป็นหนึ่งองค์นะที่ในมณฑลนะสานุศิษย์ในบุญญาธิการ นะคุณเจ้าหลวงปู่จามหาปุญโญนะสร้างเพื่อ นะ เฉลิมพระเกียรติและเพื่อเป็นบุญเป็นบารมีธรรมนะแด่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 และเป็นนะบุญญาธิการในล้นเกล้ารัชกาลที่ 10นะในฐานะของนะพระสงฆ์นิกรประชาชนนะที่รวมกลุ่มกันนะสร้างพระพุทธปฏิมานะไว้ในพระพุทธศาสนา นะเพื่อความเป็นหลักฐานแห่งความถาวรความเจริญความรุ่งเรืองความมั่นคง ในพุทธศาสนาในยุคนี้สมัยนี้นะเหมือนเราได้เห็นพระพุทธปฏิมาในยุคของสุโขทัยศิลปะสุโขทัยศิลปะอยุธยาศิลปะเชียงแสนเนี่ยก็เป็นหลักฐานที่ ชี้ชัดลงไปว่า ยุคนั้นสมัยนั้นนะ700 ปีให้หลังนะ400 ปีให้หลัง200 ปีให้หลังนะเกือบพันปีให้หลังนี่นะความเจริญพระพุทธศาสนามีตัววัตถุเป็นเครื่องการันตีนะมีตัววัตถุเป็นเครื่องรองรับบอกว่าพระพุทธศาสนาในแผ่นดินเรานะเจริญงอกงามดังนั้นการสร้างพระพุทธปฏิมาแม้พระพุทธรูปจะมากกว่าพระสงฆ์ด้วยซ้ำในแต่ละวัดในแต่ละอารามแต่ก็ยังเป็นที่นิยมสร้างไว้นะเพราะเป็นหลักฐานทางถาวรวัตถุ นะเป็นวัตถุที่คงทน นะศาลาอย่างมากก็นะ50 ปี 60 ปีพังทลายนะพระเจดีย์อย่างมากก็ 200-300 ปีพังทลาย นะพระพุทธรูปโลหะนะโลหะยังคงทนนะอยู่ได้นานกว่านั้นก็หลายร้อยปีนะอันนี้ก็เป็นหลักฐานไกลนะหลักฐานใกล้ใจเป็นบุญใจเป็นกุศลใจเป็น สติใจเป็นปัญญาใจเป็นคุณงามความดีนี่คือหลักฐาน นะชัดเจนในใจของเราท่านทุกคน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังบัติตังตุหังคิปะเมวะสามิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยธามณิโชติระโสยธา นิโย วิวะ จันโนสัพพโลโก วินาศ เตมวันวันดารา โยสุขีติงกายุโคมวะปิวาดานาสิริสานิ จังวุธามชายโน ชาตา โร ธรรม วันดันติอายุวันโนสุขัง ปาลังอากาโตเอปัสสนานังอาคาตมังวิชาณตังอาเคพุทเทปัสสนานังดาขิเนยอนุตเร อาเคธัมเมปัสสนานังวิรากุปัสเมสุเก อาเคสังเคปัสสนานังบุญญาเขเตอนุตเร อาคาสามิดาดาดาดันตังอาคาปุญญังปวัตติอาคาโยชวโนชายาโสขิติสุขังมลัง อาสตะเมดาวีอากาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโต โส หกัปปะโตปโมทติ ติภวตุสัพพมังคารังราคานุสามเดวตาสัมมาบุทธานุภาเวนัสทธาโสติปวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคานุสัพเดวตา สัพพ นุภาเวนัสดาโสติปวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันโดสัมเดวตา สัพพ คานุภาเว นะสตาโสติ